ทีนี้ปุ๊บพอได้บ้านกลับมาคืนปุ๊บ พี่น้องแม่ ดูถูกเราอีกเอาบ้านคืนมาจะผ่อนเขาหมดหรือเปล่าเย็ดแม่ดูถูกเราอีกดูถูกเราเราสู้ครับเราไม่กลัวดูถูกกูใช่ไหมโอเคมึงรอกูแป๊บหนึ่ง เราก็ ออก ไปหาความรู้แล้ว เพราะว่าไอตอนนี้หาความรู้เนี่ยคือผมอะไปเทรดไอ future เราก็โทรถามเพื่อนเลยไอ้มึงดูกราฟเป็นวะเทรดไอ้เนี่ยเป็นไงบอกโอ้ยเป็นแต่ว่าเป็นผมเรียนมา แล้วบอกนี่มึงมาหากูเลยที่บ้าน ด้วยความใจถึงเราอีก เราบอกนี่เดี๋ยวกูเติมเลยแสนหนึ่งสามพันเหรียญ เทรดเลย future วันแรกได้สองร้อยเหรียญ โอ้ดีใจแล้วได้สองร้อยเหรียญวันต่อไปเลี่ยม หมดเลยไม่ต้องคืนครับสามพันฟ้าบวกให้มันคืนมาอีกไอ้เพื่อนเริ่มไอ้ไอ้เทกับเพื่อนโดนไปสองแสนฟ้านะมาเทรดเองโดยสามแสนฟ้า ทีนี้เริ่มหมดอีกแล้วนะ เราก็ยังไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเราโทรถามเพื่อนอีกเฮ้ยมึงมีโค้ชหรือครูอะไรอาจารย์อะไรมึงแนะนำกูสิ เราไม่รู้เรื่องเลยแต่แค่เรารู้ว่าตอนนั้นน่ะเรารู้แล้วว่าเราสู้ไม่ได้ถ้าเราไม่มีความรู้เพื่อนติดต่อมาค่าคอร์สสองหมื่นโอนเลยเราใจถึงอยู่แล้วเรื่องการลงทุนนะผมใจถึงมากยิ่งเราก็โทรคุยกับอาจารย์แต่ไม่เอ่ยชื่อนะนี่อาจารย์คนแรกเลย เขาก็สอนผ่านซูม สอนกราฟนี่แหละแต่มันสอนเกี่ยวกับ Forex มันไม่ได้สอนเราเทรดบิตคอยน์ที่ผมเข้าวงการ Forex ได้เพราะไอ้นี่ ผมก็เลย Forex มันคืออะไรโกงมาวะเราได้ยินชื่อมันชื่อมันไม่ดีไงในประเทศไทยชื่อมันไม่ดีอ่ะเราลองดูสิมันเทศให้เราดูอ่ะไหนมึงเทศเทศให้กูดูดิมันไม่เคยเทศให้ผมดูเลยแต่มันเอากำไรมาโชว์ผมทุกวันเลยวันละสามพันเหรียญห้าพันเหรียญมันโชว์ทุกวันผมบอกทนไม่ไหวแล้ว จานจานอยู่ไหน โทรว่าบอกพี่อยู่เชียงใหม่บอกเอางี้จานผมขอไปหาจานได้ไหมคือผมเรียนเนี่ยออนไลน์เนี่ยผมเรียนไม่รู้เรื่อง ผมชอบเรียนแบบเจอตัวงี้บอกได้บอกโอเคเดี๋ยวผมขับรถไปเลยผมขับรถคืนนั้นเลยสี่ทุ่มผมออกไปถึงเชียงใหม่เลยผมไปเลย ไปคนเดียวเลยผมไปถึงเชียงใหม่เลยไปเช่าหอพักเลยเดือนละหมื่นห้า เช่าสองเดือนเลย สามหมื่นอ่าเช่าเลยแล้วกะว่าได้วิชาเต็มที่แล้วโอ้ยมันโชว์ตังเราขนาดนี้นะเราก็ต้องไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว เอาไป มันไม่สอนอะไรผมเลยมันสอนแนวรับแนวต้านเอาเส้นสองเส้นแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Indicator ของฟรีใส่ใส่เข้าไปในโน้ตบุ๊กให้ผมแล้วก็แค่บอกว่านี่นะถ้ามุดน้ำแบบนี้เราต้อง sell นะถ้าขึ้นน้ำแบบนี้เราต้อง buy นะแต่ถ้าชนแนวรับแนวต้านเป็นแบบนี้นะผมบอกจานผมพูดตรงๆเลย จานพาผมเทศหน่อยดิ ผมเนี่ยขอวันละพันเหรียญผมพอแล้วผมอยู่ได้แล้วอยู่เนี่ย บอกโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันร้านมาล่า เราไปร้านมาล่าทุกวันเลย เราไปทุกวันเลย มันไม่เคยเทศให้ผมดูแม้แต่ครั้งเดียวเลย มันชวนผมกินแต่เบียร์กับมาล่าทุกวันผมก็ไปนั่งเฝ้ามันทุกวันเดือนหนึ่งเลี้ยงมันด้วยเสร็จปุ๊บ พอแยกกันเนี่ยประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองแล้วแยกกันแล้ว แยกกันกลับมันกลับบ้านผมกลับหอพักแป๊บเดียวมันส่งมาแล้ว บวกห้าพันบวกสามพันอีกแล้วมันส่งมาทุกวันเลยมันบวกห้าพันสามพันแปดพันอะไรของมันอะบวกทุกวันเลยเสร็จปุ๊บ พกจันก็พูดเหมือนเดิมพรุ่งนี้พาผมเทศไม่ดีโห เนี่ยผมมีรายได้บ้างเออเราบอกเขา บอกโอเคโอเคมันหลอกผมโอเคโอเคเงี้ยเดือนหนึ่งผมว่าไอ้เฮียมึงไม่ใช่แล้วผมเทศเองแม่งเลยหมด โดนอีกห้าหกแสน เออเทศเองอะ การเงินเป็นไงอะก็เนี่ยได้มาหมดเลี่ยม หลอดยังไม่รู้เลยว่าไอ้หนึ่งหลอดคืออะไรสองหลอดคืออะไร
ไม่บอกเลยเลย
ไม่รู้ไม่เคยสอนอะไรพื้นฐานผมเลยผมไม่รู้เรื่องเลยเสร็จปุ๊บผมก็กลับดีฟ่าเว้ยเพราะว่าตังค์หมดแล้วเว้ยกลับมาบ้าน นั่งอยู่หน้าบ้านบ้านที่ลาลีนะผมนั่งอยู่หน้าบ้านเปิดคอมทุกวันเปิดทุกวันดูทุกวันกราฟเนี่ยดูแต่ทองดูทุกวันดูก็ไม่รู้ดูทำไมดูก็ไม่มีความรู้แต่กูจะดู
แม่แล้วแม่แม่เตือนไหมแม่ถามบ้างไหมตอนนั้น
แม่ผมผมโชคดีที่ว่าแม่ผมเนี่ยเมียผมเนี่ยส่งเสริมผมเต็มที่ลุยให้สุดเลย ผมมาพูดกับเมียผมคำเดียวบอก คุณเชื่อไหมว่าผมทำได้ เขาบอกเชื่อ แต่ก็หมดไปเยอะแล้วนะก็ยังเชื่ออยู่ผมก็กลับมาบ้านปุ๊บ นั่งหน้าคอม ทีนี้เมียให้เทศวันละร้อยเหรียญบอกเอาร้อยเหรียญพอเราเอาวันละร้อยเหรียญพอเราไม่ต้องเอาเยอะหรอกที่เสียไปแล้วช่างมันว่า
Money Management มาคนแรกนี่คือเมียเลยวะเนี่ย
โอ้ยังให้กำลังใจดีว่าที่เสียไปแล้วไม่เป็นไรกูเล่นได้ร้อยเหรียญเนี่ยผมกดมาได้ทีสองสามร้อยเหรียญ เราโอ้รอดเราไม่เป็นเรา เราจะเอาตังค์เยอะๆอย่างเดียวตอนนั้นน่ะ เราเล่นเหมือนการพนันเลยเสร็จปุ๊บ ไม่ไหวหมดอีกเชี่ยเริ่มท้อเลยเว้ย แล้วตังค์ไม่มีแล้วนะ ต้องเกาะเมียแดกแล้วตอนนั้นนะ ไม่มีตังค์แล้วบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนต้องเลี้ยงแม่เราอีกต้องไปรอดคนนั้นมืดมืดแปดด้านกลับมามืดอีกแล้วตอนนั้นมืดมิดเลย เสร็จปุ๊บเราก็กลับมาเหมือนเดิม เลื่อน TikTok ดู เลื่อน Facebook ดู ดูดูเราก็ไปเจอไลฟ์โค้ชคน พูดดีมากสร้างแรงจูงใจดีสุดๆผมเป็น เอฟ ซี เขาเลยตอนนั้นผมฟังเขาทุกคลิปบอกว่าการที่เราจะเป็นเทรดเดอร์ที่ดีได้ เราจะต้องอ่านหนังสือนั่งสมาธิ ออกกำลังกาย รดน้ำต้นไม้เพื่อจะได้อยู่กับตัวเองไงจะได้แบบอยู่ตัวเองมีสมาธิอยู่ตัวเองจุดเกิดเหตุ ไอ้รดน้ำต้นไม้ ผมรดทุกวันตอนเย็นรดรดรดนี่รดเมื่อก่อนนี่รดตายไปหลายต้นนะตรงเนี้ย ก็ยังเทศไม่ได้เลย เราไปซื้อหนังสือเลยห้าเล่มเกี่ยวกับการลงทุนทั้งนั้นเลยนะอ่านจนจะเป็นด็อกเตอร์อยู่แล้วยังเทศไม่ได้เลย แล้ว โอ้โหอ่านหนังสือทุกวันเลยออกกำลังกายตื่นเช้าวันนี้ไปวิ่งแล้วออกกำลังกายโอ้หุ่นดีเลยเป๊ะเลยสุขภาพดีว่าไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเทศแล้วมันมันไม่มันต้องมีความรู้ว่ามากกว่านั้นสิวะ ไม่ฟังแม่งแล้วไอ้นี่ เพื่อนโทรมา เฮ้ย มือดูเพจนี้ แม่งเพจนี้แม่งดังแม่งของจริงบอกเอาอีกแล้วเลยดังแล้ว แต่ว่าเราก็เริ่มระแวงไงเราดังแล้วโอเคดังก็ดัง เราไปดูเฮ้ยของจริงเว้ยเราก็โทรไปเลยสมัครเรียนเลยสามหมื่นฝ่าสองวันนะสามหมื่นฝ่าเรียนสองวันออนไลน์นะ ด้วยความที่เรา เรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่องอะเรียนสองวันเชื่อว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยสองวันเพราะเราไม่มีพื้นเลย เสร็จปุ๊บ ยังไม่ย่อท้ออีกนะ เราโทรกลับไปห้าวเลย บอก พี่ ผมขอไปเจอพวกพี่ได้ไหมผมจ่ายอะไรผมก็ต้องจ่าย ผมพูดงี้เลยเขาบอก ได้โอ้โหแม่งดีใจมากเลยนะเขาให้ผมไปเจอร้านกาแฟแถวบ้านเขา ไปปุ๊บ เราก็คุยเขาบอกพี่เนี่ยผมขอมาเทศข้างๆพี่ได้ไหมอ่าเดี๋ยวผมมาทุกวันเลย บอกได้พี่เชื่อไหมผมขับรถไปกลับกรุงเทพลาดเหลียทุกวันทุกวันสามเดือน หมดเหมือนเดิมมันไม่ได้เทศเก่งมันพูดเก่ง คือเราอะนั่งอยู่ข้างๆเลยนะคือตอนนั้นเราพูดง่ายๆเลยว่าเราเป็นลูกซ้อนเลยมึงปั้งกูปั้งมึงปั้งกูปั้งอะมึงกดกูกดอะ ผมใจถึงอยู่แล้วโดนไปเจ็ดพันเหรียญสองแสนกว่าบาท หมด พอหมดปุ๊บ เฮียทำยังไงดีวะเราก็คิดไม่ออกนะตังค์ก็หมดเติมน้ำมันวันละห้าร้อยไปกลับไปกลับไปกลับทุกวัน เขาก็บอกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวกูปั้นมึง เป็นโค้ช เดี๋ยวมึงเอาออเดอร์พี่เนี่ยไปโยนในกลุ่มเดี๋ยวพี่ปั้นมึงเองผมบอกผมไม่ทำผมบอกว่าผมจะทำต่อเมื่อผมเทรดเองได้เท่านั้น จังหวะที่ผมกลับมาพีคได้เนี่ยเดชะบุญธนาคารโทรกลับมา อีกหนึ่งรอบ คุณณัฐดนัยคุณสามารถกู้เงินได้หนึ่งล้านบาทโอ้โหเกิดเลยคนแม่งจะเกิดอะจุดพีคอะผมมาเทรดได้หมื่นเก้าพันเหรียญได้มาเจ็ดแสน เสร็จปุ๊บก็เริ่มไหลสดไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์คนดูเริ่มกลับมามีร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอู้ดีใจเว้ย นี่เราก็เปิดรับสอนอะไรเงี้ยโอ้มันเริ่มใหญ่แล้วโตแล้วเงี้ยวันแรกบอกเป็นผู้ร่วมก่อตั้งหลังๆพอบริษัทเริ่มใหญ่บอกเราเป็นลูกน้อง เหมือนหนังเลย สงครามทรงล้วนเลยโดนเตะตกรถไฟ